อ่ะถือค่ะ ดูนะคะ
เหมือน
แต่งหน้าแล้วดูตลกตรงไหนคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าให้คุณแม่หมอ แต่ตอนนี้เวรกรรมตามทันกูแล้วค่ะ ลูกค้ายังไม่มา
คงเป็นเวรกรรมที่แม่เคยทำชาติที่ผ่านมา
อีลูกเปรต แสงเข้าทางนู้นถ่ายกูทางนี้กูคงสวยนะ ขอบคุณค่ะ เราจะติดสติกเกอร์ให้คุณแม่มุกดาก่อนนะคะ คุณแม่หลับตาค่ะ ได้ข่าวว่าคุณแม่มีจิตสัมผัสสื่อสัมผัสได้ใช่ไหมคะ คุณแม่คิดว่าหนูเป็นคนยังไงคะ ต้องหลับตานั่งทางในเหรอคะ
เอาจะแต่งหรือจะเอาไง
เดี๋ยวแต่งก่อนแต่งก่อนคุณวิทย์ดูนะ ใช้ขวดนี้กำลังจะหมดเริ่มขวดนี้อีกแล้ว เรามาทาให้คุณแม่มุกดาก่อนทาบำรุงให้คุณแม่ก่อนหน้าจะได้ตึงๆนะคะ ไม่ต้องทาถึงหูนะคะ เดี๋ยวหูตึงเซรั่มน้องฉัตรไฮยาซึ่งบำรุงผิวให้คุณแม่เนี่ยผิวเนียนนุ่มกระชับนะคะ ทาหน้าหน้าก็กระชับ ทามิจิมิจิก็กระชับค่ะ ตึงค่ะ แต่ขอเน้นย้ำนิดนึงว่า
ว่า
มันจะเบะออกข้าง อาจารย์ฟูซึ่งเป็นน้าของ MadamPam สัญญากับคุณแม่ไว้ว่าจะให้ครีมจนป่านนี้ผ่านไปแล้ว5 ปีแม่กูยังไม่ได้เลยค่ะ ดิฉันให้ไปเลยค่ะไฮยาน้องฉัตรอ่ะน้องลิต้าเก็บไว้ลูก ให้แม่ใช้นะคะหนูอย่าเอาใช้เองนะคะ
ชาติเนี้ยค่ะน้องไก่จะมีสามีเขามั้งไหมคะจะมีผัวเขามั้งไหมเนี่ย
ไม่มีเองเหมาะเป็นเมียน้อย
ว้าวเมียน้อยเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายจะรักนะ
รักใครชอบใครต้องอยู่ลับๆ
ห้ามเอาดอมึงต้องไปห้องน้ำสาธารณะเท่านั้น
เทมเพิลต้องเข้านะ
ตาหวานฉ่ำนะคะกายคะฉีดเข้าผมนะคะไม่ใช่เข้าตาแม่หวานกรุบ
ค่ะ โอเค
ปากดีนะเราอะ
เนี่ย เอาละค่ะตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณแม่มุกดาว่าคุณนี้คุณแม่จะถ่ายรูปสวยไม่สวย สวยแล้วพูดไม่ได้พูดไม่ได้ สวยชมแพมค่ะ ไม่สวยด่ายายลิต้าค่ะ นะคะอ่ะคุณแม่พร้อมดูกระจกไหมคะ
ออก
พร้อมค่ะ อ่ะถือค่ะ ดูนะคะ
เหมือน
กูแต่งหน้าแล้วดูตลกตรงไหนคะ
ไม่ใช่เหมือนคนละคนเลย
ฮะ เหมือนคนละคนเลยจำหน้าตัวเองไม่ได้ ลูกจำได้ไหมคะ จำได้
แต่สวยขึ้น
งง
งง อันนี้นี่ MadamPam ควรดีใจกับผลงานหรือว่าควรจะแบบว่า
เออ สวยสวยไปอีกแบบนึง
สวยไปอีกแบบนึงแล้วตอนแรกแม่คิดว่าแม่สวยเหรอคะ
ทำให้
นั่งอยู่แต่งหน้าทายนู่นทายนี่ทายนู่นทายนี่ถูกหมดทุกอย่างหนูขนลุกไปหมดแล้วค่ะคุณแม่ขาแม่เป็นญาติกับหมอปลาหรือเปล่าคะ
ไม่ได้รู้จักกันเลย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะแม่ถ่ายว่าฉันจะรวยดูซิฉันจะรวยไหม